สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel เช่นเคยครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่วนอุทยานหริรักษ์นะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ สำหรับการเดินทางมาที่นี่ครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยนะ หากใครเดินทางมาจากตัวจังหวัดเลยนะครับ ออกจากตัวจังหวัดมาประมาณ ไม่ไกลนะประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นกลับมาเนาะอยู่ตรงถนนหมายเลข21นะครับ เราก็จะเห็นป้ายนะชี้ไปที่วนอุทยานหริรักษ์นะครับแล้วก็ยูเทิร์นกลับมานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรงเส้นที่เราเดินทางไปที่ด่านซ้ายนะครับคุณผู้ชมคือ ออกจากจังหวัดเลยมานะครับ มานิดเดียวฮะไม่ไกลมากนะครับ มุ่งหน้าไปทางภูเรือนะครับ เราก็จะเจอกับทางเข้านะคุณผู้ชมนะ การปักหมุดมาที่นี่นะครับ บางหมุดมันจะมาเจอตรงอบต.เมื่อสักครู่นะที่ผมเลี้ยวซ้ายมานะครับ มันจะมีหมุดบางหมุดที่เขาปักไว้ตรงอบต.นั้นนะครับตรงนั้นไม่ถูกนะคุณผู้ชม เราต้อง ขับรถเข้ามาในซอยอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไกลมากนะครับ น่าจะประมาณ 8 กิโลเมตรได้นะ น่าจะราวๆนั้นนะครับ การขับขี่เข้ามาบริเวณ วนอุทยานเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมี เด็กๆนะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ระหว่างทางนะครับ ยังไงใครที่ขับขี่รถเข้ามาในบริเวณนี้ก็ ช่วยระมัดระวังกันหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นเขตชุมชนนะครับ สำหรับวนอุทยานแห่งนี้เนี่ยนะครับ ที่ผมได้มากางเต็นท์ที่นี่ก็พอดีว่าผมไม่ แน่ใจว่าจะไปค้างที่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เลยลอง search ดูว่า ลานกางเต็นท์ในจังหวัดเลยมีที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีชื่อของหริรักษ์โผล่ขึ้นมานะครับ ก็อันนี้จริงผมมาแต่เมื่อวานละนะครับแต่ว่ามาถึงประมาณ 6:30 นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ เป็นสถานที่ได้รับความนิยมกันมากๆนะ ผมก็เลยไม่ได้กางครับคุณผู้ชม วันนี้ผมเลยย้อนมาอีกรอบนึงนะครับ เพื่อที่จะมากางเต็นท์ที่นี่ให้ได้นะครับ เพราะว่า เขาว่าเป็นปางอุ๋งเมืองเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็เลยอยากจะลองมา พักผ่อนที่นี่ดูบ้างนะครับเนาะ หลังจากขับรถมาไม่นานครับคุณผู้ชมครับก็จะเจอกับ3แยกนะครับ แล้วก็จะเห็นป้ายบอกนะครับให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะถ้าหากว่าเราตรงไปนะครับก็จะเป็นสันเขื่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีแพของชาวบ้านนะครับที่มีไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับการเข้าพักที่นี่นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องจองไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะฮะก็เดินทางมาได้เลยนะครับแล้วก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ เป็นวนอุทยานเล็กๆนะครับคุณผู้ชม ผมมาเมื่อวันเสาร์นะนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับมากจนขนาดที่ว่าไม่มีที่จะกางเลยนะ วันนี้ผมก็เลยย้อนมาอีกรอบนึงนะครับ ก็สมใจอยากครับคุณผู้ชม เป็นการกางเต็นท์ที่ ถือว่าฟินพอสมควรนะเพราะว่า อยู่ริมน้ำนะครับ ผมไม่ค่อยได้กางเต็นท์ริมน้ำเท่าไหร่นะครับนี่ครับการเดินทางเข้ามาก็ จะอยู่ท่ามกลางป่าเขาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากมาถึงวนอุทยานนะครับคุณผู้ชมลานจอดรถอยู่ทางขวามือนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า ลานจอดรถ ไม่เต็มนะครับหรือว่ามีพื้นที่พอก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ ผมเองก็กางทางขวามือนะทางซ้ายมือก็กางได้ครับแต่ว่าวันนี้ผมมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวท่านอื่นกำลังแคมปิ้งกันอยู่นะครับก็เลยเกรงใจนะก็เลย กางได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้พี่ทำการอุทยานนะครับค่าใช้จ่ายฟรีนะครับที่นี่มีห้องน้ำบริการ2จุดนะครับ ใครมาก็ลงทะเบียนให้เจ้าหน้าที่สักหน่อยนะครับเขาจะได้รู้ว่าใครมาหรือไปกลับค้างอะไรยังไงนะเขาจะได้เตรียมตัวถูกนะครับ ห้องน้ำก็ แยกชายหญิงนะครับคุณผู้ชม ฝั่งนี้จะมีห้องน้ำ4ห้องนะครับเป็นชาย2หญิง2นะครับมีทั้งชักโครกแล้วก็นั่งยองนะแต่ว่าไม่มีโถปัสสาวะนะครับอันนี้ผมกางเต็นท์ฝั่งนี้แน่นะฮะเพราะว่า <laughs> อยากจะ อยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่อยากจะรบกวนใครนะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็นลานอีกลานหนึ่งที่ สามารถที่จะกางได้เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนจะมีแพอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมใครที่เคยผ่านรีวิวเห็นรีวิวที่นี่มาบ้างก็จะมี แพนะเป็นกระท่อมลอยกลางน้ำนะครับแต่ว่าวันนี้ผมมาไม่มีแล้วนะฮะปล่อยลอยไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับอันนี้เป็นเต็นท์ที่มีไว้ให้บริการนะครับก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แตกต่างกับที่อื่นๆนะคุณผู้ชมนะ สามารถที่จะ เช่าเต็นท์ของทางอุทยานได้ด้วยนะครับ และอุทยานหริรักษ์เนี่ยนะครับอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติโคกภูเหล็กนะครับบริเวณของวนอุทยานเนี่ยจะมีอ่างเก็บน้ำแล้วก็บริเวณด้านเหนือของอ่างเนี่ยก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่เป็นภูเขาลูกเตี้ยๆนะครับมีต้นไม้ขนาดเล็กๆขึ้นอยู่ทางด้านใต้ของอ่างก็จะเป็นภูเขาสูงชันครับสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 300-500 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับ ป่าไม้ของที่นี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นทั้งป่าดิบแล้งนะครับแล้วก็ป่าเบญจพรรณนะครับบริเวณหุบเขาเนี่ยก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับทำให้กลายเป็นป่าดงดิบนะครับพันไม้ที่พบก็จะมีทั้งกระบกประดู่แดงนะครับมะค่าโมงตะแบกนะครับ ส่วนสัตว์ป่าก็จะมีทั้งหมูป่าอีเห็นกระรอกนะครับแล้วก็นกชนิดต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ หากใครมากางเต็นท์ที่นี่นะครับคุณผู้ชมแนะนำให้เตรียมอาหารมาให้พร้อมนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีร้านค้าสวัสดิการนะครับใครอยากได้อะไรก็ซื้อมานะครับ หรือว่าถ้าหากไม่ได้เตรียมมาครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแวะซื้อ หมู่บ้านก่อนที่จะถึงวนอุทยานได้นะครับก็มีไว้ให้บริการเช่นกันนะครับ ก็อาหารสุกอาหารดิบผมว่ามีพร้อมนะครับคุณผู้ชม สำหรับยามค่ำคืนที่นี่ก็ถือว่าโอเคครับคุณผู้ชมครับ จะมีเสียงเพลงจากฝั่งสันเขื่อนดังมาเป็นระยะระยะนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าพอถึงประมาณ สองทุ่มครึ่งนะ เสียงก็จะเงียบลงนะครับ โฟกัสไม่ได้เลย ก็พอดีมีพี่เขาเอาไฟมาให้นะครับ พี่เขาอุตส่าห์เอาไฟมาให้พี่เขาอยู่ข้างบนนะครับ อุตส่าห์เอาไฟมาให้ ให้ผมได้เสียบแบตเสียบอะไรนะครับแต่ว่า พอดีผมไม่ได้ใช้นะ เขาอุตส่าห์เอาไฟมาให้ เมื่อกี้นอนเล่นข้างในแล้วก็ โอ้ เป็นไฟแบตให้นะครับ สุดยอดเลย อ๋อ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด อินเวอร์เตอร์นะ สุดยอดนะครับ สั่งไฟมาให้อีกอันหนึ่งนะฮะ หลังจากที่พักผ่อนมาทั้งคืนครับคุณผู้ชมครับก็เช้าแล้วนะ เช้านี้ผมตื่นเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพยามเช้านะครับ ก็ได้ยินเสียงปิดประตูรถนะครับก็เลยสะดุ้งตื่นมานะไม่งั้นก็คงจะไม่ได้เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครนะครับที่ชอบแคมปิ้งนะครับก็แนะนำสถานที่แห่งนี้อีก นะที่อีกแห่งหนึ่งที่ทุกคนต้องมาให้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้ดีเลิศถึงขั้น10ดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็เป็นอีกแห่งหนึ่งครับที่ผมประทับใจนะเพราะว่า ทั้งสถานที่เอ่ยนักท่องเที่ยวเอ่ยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ ทำให้ผมประทับใจมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีนะครับมีนักท่องเที่ยวมาทักทายผมด้วยนะ ยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับมาไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่ก็ อย่าลืมนะครับอีกอย่างหนึ่งนะ รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับห้องน้ำนะครับช่วยกันดูแลหน่อยนะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ดูเองไม่กี่คนนะครับ ก็อยากให้ช่วยรักษากันด้วยเนาะเพราะว่าที่นี่มาเที่ยวฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะ โอเคครับเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับไม่รู้ว่าจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะครับ ก็คอยดูอีกทีเนาะ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับทริปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ